สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องแสงตะวัน มิวสิคโกลด์ในช่วงโควิดนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพามาดูสวนมะนาวที่บ้าน ที่คุณพ่อได้ปลูกไว้นั่นเองนะคะ นี่คือลูกมะนาวนั่นเองจ้า เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือต้นมะนาวที่เราปลูกไว้ นั่นเองค่ะ มีผลผลิตเต็มมากเลย เห็นไหมคะ ลูกเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองค่ะ กับต้นมะนาวที่คุณพ่อได้ปลูกไว้นั่นเองค่ะ อุ๊ย มีลูกเยอะแยะเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่คือมะนาวนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เราไปดูกันหน่อยดีกว่าจ้า ไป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  เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบเลยนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ลูกนี้มันดำ เป็นเพราะอะไร คุณพ่อบอกว่าเป็นเพราะว่าเพี้ยมันลง แต่ว่า มันก็ยังใช้ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่า ผิวมันดำ แต่ว่าน้ำอะไรก็ใช้ได้ ยังมีรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ นี่คุณพ่อบอกว่ามาดูนี่ มาดูนี่ นี่ ลูกใหญ่มากเลย พ่อบอกอันนี้ เป็นไง เต็มเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ ไม่ เขาเรียกอะไร ยังไม่เป่งเต็มที่ ยังเป็นลูกอ่อนอยู่ เอ๊ะ อันนี้นิ่มแล้ว ขอเก็บกลับบ้านสักลูกสองลูกแล้วกันนะ คุณพ่อบอกว่าเก็บได้ นี่เก็บได้ นิ่ม นิ่ม อ่ะ เด็ด หนึ่ง สอง สาม โอ้ ดึงไม่ออก กลัวลูกข้างๆหล่นนั่นเองค่ะ อ่า ได้แล้วนั่นเองค่ะ กับมะนาวลูกใหญ่ๆนั่นเองจ้า เป็นไงบ้างคะ กับมะนาวที่ คุณพ่อเราปลูกไว้นั่นเองค่ะ อย่างน้อยอ่ะ วันเนี้ย โอ้ อันนี้อีกลูกนึง พ่อบอกอันนี้อีกลูกนึง อืม สองลูกแล้ว ถ้าเราไปซื้อตลาดนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณลูกละ ห้าหก บาท อันนี้เราได้สองลูกแล้วก็ประมาณสักตีละสิบบาท อ่ะ ลูกละห้าบาทละกัน วันนี้เราได้มะนาวกลับบ้านไปตำส้มตำกันแล้วนั่นเองจ้ะ เฮ้ ไปดูกันต่อนะคะ รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ได้มะนาวกลับบ้าน <laughs> อ่ะ เราก็ หาต่อไปนั่นเองค่ะว่ามะนาวที่เราจะหากลับบ้านนั้นเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยเราจะได้มะนาวกลับบ้านนั่นเองค่ะ ขำทุกลูกเลย พ่อใช้ปุ๋ยอะไรคะเนี่ยพ่อบอกว่าใช้ปุ๋ย ใช้เปลือกหอมผสมกับน้ำ น้ำอะไรสักอย่างนะ น้ำขี้เถ้า เออ แล้วก็ฉีดนั่นเองค่ะ ผลผลิตออกมาดูดีมาก เราใช้ปุ๋ยแบบบ้านๆนั่นเองค่ะ คุณพ่อใช้เปลือกหอมแดงตากแห้งไว้ แล้วก็ผสมกับน้ำขี้เถ้า เพื่อนำมาฉีดนั่นเองค่ะ นี่คือผลมะนาวหรือผลผลิตที่คุณพ่อได้ปลูกไว้ นี่คือมะนาวหลังบ้านของเรานั่นเองนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้ก็น่าจะมีอีกสักลูกนึงนะ ขอเข้าไปดูก่อนละกัน ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ น่า เราได้อีกลูกแล้ว เป็นสามลูกแล้วนั่นเองค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ทางนี้ก็มี อ่า เอ๊ะ อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นกะลิงปิงนั่นเองค่ะ ต้นกะลิงปิงที่บ้านเราก็เริ่มออกดอก แล้วก็มีลูกบ้างแล้ว เห็นไหมเอ่ย นี่ดอกของเขา นี่นี่ดอกเต็มเลย มีลูกนิดหน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ มีรสชาติเปรี้ยวกรอบ อร่อยมาก อืม เห็นแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวขอ ชิมให้ดูสดๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกกะลิงปิงสักลูกหนึ่ง เดี๋ยวเอามะนาวไปฝากพ่อก่อน พ่อพ่อพ่อฝากถือมะนาวหน่อย เก็บกะลิงปิงแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ก อืม โอ้ย น้ำลายไหล แล้วเราก็เคี้ยว อื้อหือ เปรี้ยวได้ใจ อร่อยจริงๆเลยเจ้ากะลิงปิงเนี่ย นี่คือต้นไม้หลังบ้านเรานั่นเองค่ะ กะลิงปิงก็กำลังออกดอกออกผล โอ้ย มะนาวก็เต็มต้น นี่เป็นไงบ้างคะ ต้นกะลิงปิง อืม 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 ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้กับต้นกะลิงปิงและก็มะนาวสวนหลังบ้านของคุณพ่อนั่นเองค่ะ คลิปหน้าเจอเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแสงตะวันมิวสิคโกลด์ด้วยละกันค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีงานแสดงดนตรีก็จะเอาคลิปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยว หรือว่าจะไปสวนทำอะไรก็จะเก็บคลิปมาฝากแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ